อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะมาพบกับเราอีกแล้วนะคะกับช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะ วันนี้มาพบกับพี่ใบทองนะคะ เล่นไม้นะคะ วันนี้พี่ใบทองก็หลุดนะคะ พอดีว่า คุณพ่อไปทำธุระนะคะ ไปเช็คระยะ รถยนต์ที่ แหลมฉบังนะคะ ยังไม่กลับมานะคะ พี่ใบทองก็หลุด ควานช้างของ บัวเงินไปบอกนะคะว่า ใบทองหลุด แต่ควานช้างของบัวเงินเขาเข้าจับไม่ได้นะคะ กว่า คุณพ่อโดจะมาถึงก็ ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนนะคะก็เลยต้อง ไปตามน้องชาย ที่ทำงานนะคะ ขอเวลาเขา ออกมาบอกเขาว่าช้างหลุด ขอเวลามาจับช้างแป๊บหนึ่งค่ะ เขาก็ให้ออกมานะคะ ก็เอาไปผูกไว้นะคะ แล้วเขาก็ รีบกลับไปทำงานนะคะ แต่เราก็ต้องยืนเฝ้าเขานะคะเพราะว่า โซ่ยาวนะคะ กลัวเขาจะมาถึงสวน ผักของไอ้ คุณยายที่เขาปลูกไว้ที่นี่นะคะ มาพังของเขาเละเทะหมดเลยค่ะต้นพริกเขา ผักกำลังสวยเลยนะคะ พี่ใบทองก็ได้ทำลาย ตะคงตะข่ายพังหมดเลยค่ะ นี่ก็ต้นมะละกอนะคะ ดึงเล่นนะคะไม่ได้กินถ้ากินก็อันตรายนะคะ ผัก อันนี้เป็นร้อยโซ่นะคะยาวๆเนี่ยร้อยโซ่ ต้นข้าวโพดนะคะ ไม่ได้กินนะคะเล่นค่ะ ผักสวนครัวกำลังสวยเลย ไม่รู้ว่าหลุดนานหรือยังนะคะ มีถ่ายเขากองหนึ่งนะคะอยู่ข้างล่าง เราก็ต้องยืนเฝ้านะคะ รอ กว่ากว่าควานเขาจะมานะคะ เพราะว่าโซ่เขายาวนะคะ ยาวมาถึงแปลงผัก กลัวเขาจะกินต้นมะละกอค่ะ ก็ได้โทรไปบอกพ่อควานเขาแล้วนะคะว่าจับได้แล้วผูกไว้ ที่เดิมแล้ว กลัวเขาจะรีบขับรถนะคะกลัวอันตราย ดีนะคะที่บริษัทของน้องชายไปทำ ยัง ขอตัวออกมาได้นะคะ ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปถึงไหนนะคะ อันนี้ดีนะคะที่ไม่ไปทำลายข้าวของบริษัท มีแต่ผักสวนครัวนะคะที่พังค่ะ ได้ยินเสียงไอ้ รถพ่อมาแล้วนะคะ ไก่เข้าแปลงผักเขา เฮ้ย เฮ้ย ตะข่ายเขาก็พังหมดนะคะเนี่ย กันไว้ไม่ให้ไก่เข้า ใบทองมาทำพังเลยค่ะ
วันนี้
อันนี้พ่อมาแล้วนะคะ
ตายเลย ลุด ลุดลักหรือลุดยังวะ
รุดลักเลยแล้ว
ดึงขึ้นได้เลย
กูพันเอาตัวนั้น
แน่นอน
เออ พันสวะเอาตัวนั้น
ครับผม ไหน สวัสดีครับพ่อเด้อ นี่นะครับ ย่างย่างไปทางไหน
มานี่
ไงนะ
เออ
พักเขาฉีดยาบ่ เขาไปฉีดวะ
ไม่รู้ดิว่าฉีดยาหรือเปล่า
เขาไม่ได้คิด
ฮะ
เขาไม่ได้คิด
ไม่รู้ว่าฉีดหรือเปล่านั่นไม่รู้ว่ากินต้มมะละกอหรือเปล่าดู
เออ มะละกอ
คงจะนานแล้วแหละจนขี้กองหนึ่งอ่ะ
โอ้กินผักสบายใจเฉิบเลยเนาะ
อืมพังของเขาหมดเลย
แต่ว่ามะละกอไม่ได้กินเนาะ
ไม่ได้กิน
เพราะว่า
ต้นพริกเขาก็พังอ่ะ
ถอนถอนต้นเดียว
มามัน
หลุดหลุดมานานยังตะจุง
มันก็ไม่นานเท่าไหร่นะ
แน่นอน
เออ ก็
โอ้ดูโซ่เขาพังหมดเลย
มันเดิน วนแถวนี้
เดินดีๆเหยียบผักเขา
ผมก็นอน
ต่ออีกนั่นน่ะ
นอนลง
คุณก็นอนคุณไม่รู้
นอนนอนอยู่ในปี
เหรอ
นอนแล้วได้ยินเสียงปั๊บปั๊บอะไรวะ เออลุกมาดู เห็นทางหลุด ยืนอยู่บนเสาแล้ว
นี่ก็ต้นข้าวโพดเนาะนู่น
อืมต้นข้าวโพด
รอยโซ่อีกนะมีรอยโซ่อีกนะ
มีรอยโซ่โซ่เนี่ยตายผักเขา เอ้ยผักเขากำลังสวยด้วย
กำลังปลูกใหม่อีกรอยเท้าอีกอะ
นี่ครับรอยรอย
รอยเท้า
ผักกาด แล้ว มาที่ใส่ปุ๋ยให้เขาอีก
ผักกาด
อืม
เออ
ผักกาดยายพิมพ์
ใส่ปุ๋ยให้ยีพิมพ์
เออใส่ปุ๋ยให้แปลงผักเขาอีก
ยายพิมพ์เพิ่งเก็บไปให้นะกินยังไม่หมดเลย
ผักกาดนะครับแกแกปลูกไว้
มาใส่ปุ๋ยให้เขาอีก
แบ่งกันกินนะครับผมผักสวนครัวนี่คือผักกาดแล้วก็ นี่ครับมา